สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ กับคุณครูแลกต้าค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็ได้มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกมาฝากเด็กๆค่ะ ไปเรียนกันเลยค่ะว่าโจทย์ปัญหาการบวกเป็นยังไงอ่าสำหรับโจทย์ปัญหาของคุณครูวันนี้นะคะ โจทย์ปัญหามีอยู่ว่า มีแอปเปิลสีแดงสามผล แอปเปิลสีเขียวหกผล มีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผล อันนี้เรียกว่าโจทย์ปัญหานะคะ พอเราอ่านโจทย์ปัญหาจบแล้ว เด็กๆต้องสามารถตอบคำถามให้ได้ว่า สิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอก และประโยคสัญลักษณ์ของโจทย์นี้คืออะไรนะคะ และสิ่งแรกที่เราจะไปหาคือสิ่งที่โจทย์ถามหาค่ะ จากโจทย์ปัญหา โจทย์ได้ถามหาว่ามีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผลนะคะ และต่อมาสิ่งที่โจทย์บอก เราไปดูซิโจทย์บอกอะไรเราเอ่ยอ่าโจทย์บอกอันแรกเลยก็คือ มีแอปเปิลสีแดงสามผล และแอปเปิลสีเขียวหกผล และหลังจากที่เราได้สิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามหาแล้ว เราจะเอาสิ่งที่โจทย์บอก และสิ่งที่โจทย์ถามหาไปสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งประโยคสัญลักษณ์เราจะสร้างแทนด้วยตัวเลขค่ะ ซึ่งประโยคสัญลักษณ์ของเราในโจทย์ปัญหานี้ ก็คือสิ่งที่โจทย์บอกคือมีแอปเปิลสีแดงสามผลก็ได้เป็นสามค่ะ แล้วเอามารวมกับแอปเปิลสีเขียว รวมก็คือการบวกค่ะ และรวมกับแอปเปิลสีเขียว แอปเปิลสีเขียวมีหกผลก็เป็นสามบวกหกค่ะ เท่ากับเท่าไหร่เราก็ใส่เป็นช่องสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะคะ พอเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้ว เราก็จะนำประโยคสัญลักษณ์นี้ไปหาคำตอบนั่นเองค่ะ ซึ่งการหาคำตอบของเรา เราก็จะเอาสามบวกกับหก โดยเราจะเอาจำนวนไหนจำนวนหนึ่งไว้ในใจแล้วเราจะนับเพิ่มค่ะ เช่น เราเอาจำนวนมากคือเอาหกไว้ในใจ แล้วยกมือขึ้นมาอีกสามนิ้ว หกแล้วก็เจ็ด แปด เก้า สามบวกหก ได้ทั้งหมดเก้าค่ะ เก้า คือคำตอบของโจทย์ปัญหานี้ค่ะ จากโจทย์ปัญหามีแอปเปิลแดงสามผล แอปเปิลเขียวหกผล เอามารวมกันเราก็จะมีแอปเปิลทั้งหมดเก้าผล คือคำตอบของเราค่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ
สำหรับเนื้อหาของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้ว คุณครูหวังว่าเด็กๆจะทำใบงานได้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย